วันนี้จะมารายงานผล การลบรอยสักคิ้วผ่านไปสามสัปดาห์แล้วนะคะ ก็คือว่า ขนคิ้วยังไม่ขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทางเราก็เลย ตัดผมหน้าม้า เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะ บังคิ้วจากแสงแดดด้วย แล้วก็ หลีกเลี่ยงการเขียนคิ้วด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่อยากจะแบบ คือ คือเขียนคิ้วอะโอเค แต่ว่าเวลาที่เราต้องลบรอย เขียนคิ้วอะค่ะ มันมีการไปถูอะไรตรงนั้นเยอะอะไรเงี้ย คือตอนนี้เราไม่อยาก รบกวนบริเวณนั้นมาก ทั้งๆที่แผลมันก็หายแล้วแหละ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า เออ มัน มันอาจจะยังบอบบางอยู่หรือเปล่าช่วงนี้นะคะ โอเค มาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะ ก็คือว่า ถ้าเห็นก็คือจะยังเห็นรอย รอยสีน้ำตาลอ่อนๆจางๆอยู่เนาะ เพราะว่า ลบครั้งนี้ค่ะ เหมือนมันลบไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าสมมติไปทำอีกรอบนึงคิดว่าจางแน่นอน เพราะว่า เอ่อ ที่เหลืออยู่เนี่ยมันค่อนข้างจางมากๆแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือรอยที่สัก คิ้วแล้วก็ลบรอยสักคิ้วนะคะ ส่วนอันนี้ จะเป็น ส่วน ส่วนที่ขนคิ้วขึ้นมาค่ะ จะเป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้เลเซอร์เนาะ นี่ นี่เนาะ นี่ค่ะ ยังไง ไปไหน ไปไหนคะ โอเค ก็ถ้าจะสังเกตก็คือเนี่ย ขนคิ้วยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะคะ แต่ว่าความเป็นแผลเป็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเนาะ ก็จะมีแค่เหลือแค่แบบรอย รอยที่เป็นรอยสักจางๆนะคะ ถามว่าใช้ชีวิตยากไหม หลังที่จะ หลังจากที่ไปลบรอยสักอะ ก็ใช้ชีวิตไม่ยากนะคะ เพราะว่า เอ่อ หรือว่าเราชินกับการไม่มีคิ้ว อาจจะแบบ แรกๆคงชอบ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคิ้วโล่งดีอะไรเงี้ย ก็เริ่มรู้สึกชินกับการไม่มีคิ้ว แล้วก็ผมหน้าม้าก็ช่วย ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันเสาร์หน้ามีไป นัดคุณหมออีกรอบนึง ไปไปดูว่าเราควรที่จะทำอีกรอบนึงไหม คือแต่ส่วนตัวแล้วอะคืออยากทำอีกรอบนึง แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะค่ะ ก็คือ พอแล้วก็ได้ เพราะว่าไอ้รอยตรงเนี้ยมันสามารถที่จะแบบเป็น guideline ของเราให้ให้เราเขียนคิ้วง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือคิดว่าอยากจะให้มันออกให้หมดเลย เพราะว่า เผื่อสมมติวันหนึ่งที่เราจะต้องโกนคิ้ว หรือทำทำกิจกรรมอะไรที่ต้องโกนคิ้วอะค่ะ อย่างเช่นบวชชีหรืออะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องมีเหมือนรอยอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็อยากจะทำออกให้หมด เดี๋ยววันเสาร์หน้าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสทำอีกรอบนึงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่า ความแตกต่างของครั้งแรกกับครั้งที่สองต่างกันยังไงเนาะ อืม จินนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย